สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูความคืบหน้าของ Song of India นะคะ หลังจากที่เราได้นำต้นของเขาที่ชำไว้ในกระถางมาลงปลูกในดินนะคะ ต้นนี้ก็จะเริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ใบของซองก็จะเอาไปทำกระทงได้นะคะ เวลาลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงนะคะ แทนใบตองได้ค่ะ ต้นซองก็จะเป็นไม้ใบสวย ไม้ฟอกอากาศที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ